การผจญภัยครั้งใหม่เริ่มขึ้นแล้ว งาน Zoofari ครั้งแรกในจังหวัดอุบลราชธานี เซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีเปิดประสบการณ์ให้น้องๆหนูๆได้เรียนรู้และสัมผัสสัตว์เสมือนจริงอย่างใกล้ชิด วันนี้พาเพื่อนๆทุกคนไปตะลุยโลกสัตว์เสมือนจริง จากทั่วทุกมุมโลกที่เซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานี เจ้าป่าส่งเสียงคำราม สัตว์นานาชนิดต่างส่งเสียงร้องในงาน Zoofari ครั้งแรกในอุบลราชธานี ในระหว่างวันที่ 17 มีนาคม ถึงวันที่ 3 เมษายน 2565 ที่ลานร้อยพันบัว หน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานี ภายในงานคุณหนูหนูจะได้เรียนรู้และสัมผัสสัตว์เสมือนจริงอย่างใกล้ชิด จากทั่วทุกมุมโลก เช่น สัตว์ป่า สัตว์น้ำ และสัตว์ขั้วโลก ที่รับรองว่าตื่นเต้นและสนุกสุดๆ และยังมีกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายห้ามพลาด อัตราเข้าชม เด็กความสูงต่ำกว่า 90 เซนติเมตรฟรี เด็กความสูง 91-120 เซนติเมตร 40 บาท เด็กและผู้ใหญ่ความสูง 121 เซนติเมตรขึ้นไป 80 บาท เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เปิดเวลา 15 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา วันเสาร์ วันอาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์ เปิดเวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา